มื้อนี้อยากเว้าเรื่องแนวกิน แนวกินบ้านเฮากับบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นเพิ่นก็กินสไตล์เพิ่นเนาะค่ะ พอเฮากินอาหารบ้านเพิ่น มันก็แซ่บบ่ได้โดนจั่งซี้แหมค่ะ หมายถึงว่าเราไม่สามารถกินได้บ่อยๆ กินได้อยู่มันบ่เป็นหยังดอก แต่ว่ามันบ่อุ่นท้อง พี่น้องคะ เฮาก็ติดอาหารบ้านเฮาจั่งซี้นะ ถามว่ามันแพงมากเหรอ อาหารบ้านเรา มีซุแนวเนาะ มีซุแนวค่ะ ร้านไทย ร้านเอเชีย ที่เขามีขาย ที่เขาขายเนาะ มันก็เป็นสินค้านำเข้าจากบ้านเฮาแหน่ จากเวียดนามแหน่ หยังซี้นะคะ จากจีนแหน่จั่งซี้นะ ก็ราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก ว่าบ่ต่างก็บ่แม่น แต่ว่าเฮาก็บ่แม่นว่าสิกินได้แบบกินล้างกินผลาญเจ้าของซี้นะ ก็บ่แม่นเนาะค่ะ กินแค่อิ่มจั่งซี้แหม <laughs> บางทีก็กินให้หายอยากจั่งซี้เนาะ อย่างขนมจีนแห้ง ขนมจีนเส้นแห้ง กิโลหนึ่ง 7 เหรียญ 7 เหรียญ 50 เซนต์ 7 2 14 ก็ประมาณ 150 บาทบ้านเฮา กิโลหนึ่งเส้นแห้งนะคะ กิโลหนึ่งนี่หลายเดือนเด้พี่น้องยังสิกินหมด อย่างเก่งก็ปีหนึ่งสามห่อเอา 3 กิโล ปีหนึ่งนะคะ ที่พูดเรื่องนี้ก็คือว่า ออสเตรเลียเนาะ เขาห้ามนำเข้าอาหาร หมายถึงว่าบ่ให้เอามานะ เฮาสิเข้าประเทศเขานี่ บ่ให้เอามา มีหลายอย่างเด้อค่ะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ เมล็ดพันธุ์พืชอะไรนี่ เคยมีคนไทย เขาก็โดนยกเลิกวีซ่าไม่ให้เข้าประเทศเลย ตอนที่เขาตรวจคนเข้าเมืองนะ เพราะว่ามีเม็ดข้าว มีเม็ดข้าวเปลือกติดกระเป๋ามาเม็ดหนึ่ง เขาสแกนเจอเม็ดเดียวพี่น้องคะ มีน้อยเดียว แล้วคนนั้นเขาไม่รู้ด้วย ว่ามีเม็ดข้าวเปลือกติดมากับกระเป๋าเดินทางของเขา แม่เขาจัดกระเป๋าให้ แล้วแม่ก็ไม่ได้เจตนา แบบว่าบ้านเฮาเนาะค่ะ ดึงกระเป๋าไป ดึงไปดึงมาจั่งซี้นะ เม็ดข้าวเปลือกบ้านเฮาเนาะ มันติดมาซื่อๆ เพราะฉะนั้นเด้อค่ะ สาวสายฝอ ถ้าจะเดินทางไปประเทศไหนเนาะ ทุกวันนี้ความรู้อยู่ในโทรศัพท์ หมดทั้ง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 มวลพี่น้อง เสิร์ชเข้าไปหาใน Google เสิร์ชเข้าไปหาใน YouTube เฮาสิเข้าประเทศออสเตรเลียเฮาสิเข้านิวซีแลนด์เฮาสิเข้าประเทศใดจั่งซี้เฮาถามก่อนเฮาเสิร์ชเข้าไปถามเลยใน Google น่ะ เชื่อในข้อมูลของเขาเลย พี่น้องขามีบอกกันหมด หรือแม้กระทั่งเข้าไปในเว็บไซต์ของประเทศนั้นๆ ว่าเฮาเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ เราสามารถกดแปลภาษาได้อัตโนมัติเนาะพี่น้อง เขาไปหาข้อมูลซะก่อนว่า เขาห้ามอะไร เขาห้ามนำอะไรเข้าติดกระเป๋าไปด้วยจั่งซี้เบิ่งให้ดีๆค่ะ เหมือนที่ Lunee ไปเที่ยวไปนั่งเรือสำราญไปเที่ยวนิวซีแลนด์เนาะขากลับขึ้นเครื่องจากโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์กลับมาที่ซิดนีย์เนาะทางเรือเขาจะมีทั้งวีดิทัศน์ว่านิวซีแลนด์ห้ามนำอะไรเข้า ก็คือเฮาเทิงสิออกเทิงสิเข้าเมืองเขาเทิงสิออกนอกเมืองเทิงสิออกมาจั่งซี้นะ ผลไม้จากต่างประเทศ เนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากสัตว์พวกหนังพวกเขาพวกอิหยังซี้นะ แม้จะเป็นของใช้เราของใช้ของเราจั่งซี้ไหมคะรองเท้าหมู่นี่เฮาต้องแจ้งรายละเอียดไหม ว่าเออนี่ เอาไป declare เขามีสุนัขดมกลิ่น ถ้าเฮาบ่ได้ declare แล้วบังเอิญตรวจพ้อจั่งซี้นะคะ เขายกเลิกเลยนะคะ เขาไม่ให้เข้าประเทศเขาเลย แล้วก็ปรับบัดนี้ ให้เขาแต่ว่าถูกปรับบัดนี้400กว่าเหรียญให้เท่าใดนี่ล่ะ400 500คือเป็นหมื่นนะคะพี่น้องคะเป็นหมื่นคิดเป็นเงินไทยนะเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นอิหยังก็ตามเฮาสิเดินทางไปไสมาไสออกนอกประเทศนี่ เราต้องเช็ครายละเอียดในมือถือเรานี่แหละ พี่น้องคะมีบอกกันหมดรายละเอียดนั่นนะศึกษาให้ดีๆแล้วก็อีกอย่างเนาะอาหารการกินของใช้ เหมือน Lunee ทำคลิปว่า ร้านยา ร้านขายยา แต่ก่อนเข้าใจว่าถ้าไม่มีใบสั่งแพทย์ คุณไม่ได้ไปหาหมอ คุณไม่สามารถซื้อยาตามร้านขายยาเหมือนที่ไทยได้นะ จริงๆไม่ใช่เลย สะดวกเหมือนที่ไทย ยาสามัญประจำบ้านคุณค่ะ คุณสามารถซื้อได้ที่ร้านขายยา เป็นไข้เล็กๆน้อยๆเบื้องต้นเนี่ยค่ะ มีหลายยี่ห้อก็คือๆกันนั่นล่ะกับไทย ยี่ห้อคุ้นชิน Lunee ใช้คำนี้ ยี่ห้อคุ้นชิน เจ้าเป็นกรดไหลย้อน เจ้าเป็นโรคกระเพาะ มันก็มียาเคลือบกระเพาะ ยาหยังซี้นะ ให้คุณซื้อได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปหาหมอ คุณก็ซื้อยาในร้านขายยาได้ที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ของกินเนาะ อาหารไทยเนี่ย ปลาหมึกแห้ง ปลาแห้ง ปลาแดดเดียว ทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ มีหมดอยู่ร้านเอเชีย ในแต่ละเมืองก็จะอยู่ที่เมือง ร้านขายของเอเชียก็จะอยู่ที่เมืองใหญ่เนาะ เวลาไปก็ซื้อให้พอใจจั่งซี้นะ ซื้อให้จนจุใจจั่งซี้นะ แต่ว่าที่ Lunee อยู่สะดวกอยู่ เหมือนเราอยู่เมืองใหญ่เนาะ มันก็จะมีร้านเอเชีย ให้เฮาซื้อ มีฮอดอัน อิหยังก่อ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กต้มแล้วแหมค่ะ ที่เขานำเข้ามาขายอะนะ ถึงราคาจะแพง เราก็ไม่ได้ว่าจะกินบ่อยๆ จั่งซี้แหม พี่น้องคะ มีซุแนว สำหรับสาวสายฝอแบบว่า โอ้ย สิกินอาหารบ้านเพิ่นบ่ได้ มีอาหารบ้านเฮากินบ่ มีอาหารบ้านเฮาขายบ่ มีค่ะ ถ้าเราอยู่นอกเมือง ก็จะมีร้านเอเชียที่อยู่ในเมืองใหญ่จั่งซี้ เวลาเฮาไปเฮาก็ซื้อให้มันให้พอจั่งซี้นะคะ ราคาในการขายในการซื้อมันก็ไม่แตกต่างจากสินค้าบ้านเขานะ พี่น้องคะ เฮาก็บ่ได้กินจนอันนั้นเนาะ อันนี้ให้เว้าสำหรับสาวสายฝอที่สิมาออสเตรเลียเนาะค่ะ ให้ศึกษาเรื่องข้อกฎหมาย เรื่องการเราสามารถเอาอะไรมาได้ เราไม่สามารถเอาอะไรมาได้ ศึกษาให้ดีๆ อย่ามีแต่ถามคนอื่น ศึกษาใน Google เสิร์ชเข้าไปถามใน YouTube เนี่ยมีบอกกันหมด ทุกวันนี้ความรู้อยู่ในโทรศัพท์มือถือ อยู่ที่เราจะเลือก เลือกเสพ เลือกหาข้อมูล เลือกหาความรู้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เจอกันเบาๆ <laughs> คุยกันเบาๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ